พี่น้องสู่บรรยากาศการซื้อขายวัวควายอยู่ตลาดยโสธรเชียงวาง ท่ามกลางบรรยากาศวันนี้ สนาม คึกคักคึกคืนพี่น้องครับ ไอ้ห้อยออกมาซื้องัวหลายมื้อนี้พี่น้องครับงัวผูตัวละหมื่นสองขายดีมากพี่น้อง นี่นี่ครับซ้ำแบบนี้นี่ตัวละหมื่นสอง สีแบบนี้ ลงมาจากรถ อ่า ในห้อยเข้าอะไรซื้อแหละครับพี่น้อง เอา ลงเกียร์พี่น้องเด้อเบิ่งเอา สิพยายามสอบถามราคาให้มากที่สุดพี่น้อง หมื่นสองเด้อพี่น้องราคามาตรฐานตอนนี้ซื้อกันอยู่ตลาด ตัวน้อยๆตัวละประมาณร้อยกว่าโล ครับ ไปครับไปรับชมราคากันพี่น้องครับ เปิดหัวสนามเลยพี่น้องผมว่าท่านเขาข้างในนะพี่น้องมันแน่น แน่นกันไอ้ยะเลยไปที่นี่เขาไปเดี๋ยวก็จะ ทายไปได้พี่น้องเขาไปข้างในเอารอบนอกก่อนหัวสนาม
สองหมื่นสองครับ
สองหมื่นสองโบทเนาะ จัดจัดเลยเนาะขา แม่อยากลูกบ่นี่เคย
วัน
คือสิแม่นเนาะ แม่สาวที่ สองหมื่นสองประมาณนี้ เอามาอีกโตมานี่ครับ มีจักโต
เอามา
หลายอยู่
ห้อยเป็นซิปหมดแล้วครับ
ใครอยู่จุ่มนี่บ่หรืออยู่ข้างในบ่มี
จุ่มนี่แหละครับแม่นไปเลย
โอ้เดี๋ยวจะได้คลิปหนึ่งพอดี ตัวนี้
ยังไม่ได้ขายอยู่
เอามันก็ต้อง มันกำลังเริ่มต้นสนาม
ว่ามันถูก
ส่วนมากเป็นเป็นเนื้อบ่
แม่นครับ
เอาว่าเป็นเนื้อเดี๋ยวส่งนี่ ตัวนี้สองหมื่นสองแม่ตัวนี้น่าจะเอาไป ไปเลี้ยงงูเลี้ยงเนาะตัวนี้เนาะ
ว่าเนี่ย
โอ้ย
เออ
เอา เอาเอา บุญไหว้แห้งพี่น้องครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปก่อนไปก่อน
แง่ก็ยังรีบกัน
อุ้ย
ว่าว่าขึ้นไปยัง
ตัวนี้ก็หมื่นสองซื้อไปเลยได้พี่น้องตัวนี้ตัวเดี๋ยวหน่อยสิได้ตัวผู้ผู้น้อย โอ้ ห่วยห่วยห่วย เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งหลักก่อน โอ้ย หลายพี่น้องครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเด้อ เอ้าพ่อใหญ่เสียงมาแล้วเว้ย เป็นไงพ่อใหญ่
เปลี่ยนเอารถ
เอาพี่น้องครับต้นนี้สองหมื่นสอง ที่เป็นเนื้อที่เป็นเนื้อ ชุดนี้แม่นบ่ลูกพี่ ชุดนี้แม่นบ่ยังไงนี่
แสดงครับ
ชุดนี้แม่นบ่
ไอ้
ฮะ
ต้องไอ้เพิ่น
พ่อเอาอะไรไปไหนส่งส่งนี่
บ่รู้ครับ
อ๋อ
สองหมื่นสองกัน
ซ้ำกันน่ะเนาะกับต้นนี้เนาะ
แม่นแม่น
สองหมื่นสองโอ้ ส่วนมากเป็นเนื้อไว้พี่น้องที่เป็นที่เป็นเนื้อเด้อพี่น้องครับ ให้ เอา ตอนนี้ผมยังอยู่โซนงัวเนื้ออยู่ครับพี่น้องบ่ทันเขาไปใส่เลยตอนนี้
ถอนว่าได้
ต่อจำรถ
ฮะ
ต่อจำจำเลย
ต่อกำจำมา ไว้ไว้ต่อข้างไหน ดิ
ต่อ
ถอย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 
เตะเอาเลย
หาหยังหาหยัง หาสมอบ่
รัก เอาต่อน้ำต่อมันชิงหัว
ต่อกำจำเลย
ต่อจำจำรถ
ยังอยู่หัวสนามอยู่พี่น้องตอนนี้บ่ได้เข้าไปข้างในนะพี่น้องรอแป๊บนึงก่อนจัดระบบก่อน นี่ก็ประมาณ เอาเอา พี่เป็นเนื้อมาด้วยน้องเมืองงามเนาะ มีเกิดเนื้อเด้นี่น้องต้องง่ายบ่พอ
ของผู้นั่นนะครับ
ใครเสือไล่ๆนะเนาะ โอ้ยเนื้อหลายแห่งมื้อนี้ครับพี่น้องเด้อ เจ้าผู้ว่าเขาไปทางใดแน่มันค่อยมื้อนี้
มึงแน่เขาว่าได้สอน
นะน้องได้ล่ะ ถามมาจากบาทตัวนี่ เออนี่ไหม เพื่อนเราเนี่ย
บักใหญ่บักใหญ่
น้ำเพื่อนจากบาท
พุ่นเขาเบิ่งอยู่พุ่น สามห้าบักใหญ่นี่ครับ
ถามหาวะนะพูดพูดสอง
พุ่นพุ่น
นี่ยังในท้อง
เออในทองในทองในทอง
โอ้
จักเดี๋ยวถามเรา
ง้อม่านพี่น้องเด้อ
ผู้ใดผู้ใดนี่
สามสิบห้าสามสิบห้า ยังมืดอยู่พี่น้องตอนนี้บ่ทันไปแสเลยพี่น้อง สามสิบห้าโอ้ไกลแล้วมั้งตัวนี้ หลายครับคืนนี้ครับ ใหญ่เลย เอา เขาเขาเลือกต่อรองกันอยู่ครับพี่น้องครับ ตัวนั้นสองหมื่นสองตัวนั้นก็สองหมื่นสองแดงแดงแดงเนี่ย ตัวนี้สามสิบห้าม่านละตัวนี้ ใหญ่พอเนาะใหญ่แห้งนะ เออตัวนี้ก็พอเอาอยู่ สามสิบห้า มีเลขเบอร์ไหมน้องไอ้ขอเนี่ย ใส่เบอร์ไอ้ได้ปะ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสี่เจ็ดงง
ห้าสี่เจ็ด
สองหนึ่งสี่สาม
สองหนึ่งสี่สามมาเอาหัวสนามพี่น้อง บริเวณนี้นะพี่น้องได้เพิ่งเขาไปข้างในเขาไปว่าว่าท่านใด เอาอยู่ดีเลย
มาหลาย
เอาได้ได้หาหน้าที่แล้วเว้ย งวดไทยได้พี่น้องมีอยู่กับสองโตเห็นเห็นอยู่นี่ ผมมาท่านเขากลางสนามได้พี่น้องล่อๆอยู่นอกสนามก่อนมันยังแน่นอยู่ตอนนี้ ตอนแรกก็สองหมื่นห้าป่ะพ่อ สองหมื่นห้า วัวไทยครับผม โบแมนแม่กับลูกเลยเนาะแยกกันเนาะหมื่นสองหมื่นห้าตัวนี้เท่าใดนี่เอา
ตัวนี้สิบสอง
สิบสองตัวนั้นสิบสาม ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวรอให้มัน ให้มันสงบสงบก่อนค่อยเข้าไปข้างในมีเรียกเบอร์บ่ล่ะ มีเบอร์โทรบ่
บ่เมียจะจำเบอร์ซื้อเบอร์ไม่มันจำบ่ได้
เออประมาณนี้ครับ งัวไทยสองห้าสิบสามกับสิบสองราคาเพิ่นเพิ่นเอิ้นไว้ ไปพอเดี๋ยวผมขอไปข้างในก่อนทีนี้
ครับผม
ให้มาเด้อพอเด้อ
ครับผม
อันนี้ก็ไปเอาหัวสนามครับยังทันอยู่ตัวนี้ โซนนี้สิเป็นโซนโซนโซนมากสิเป็นโซนงัวเนื้อเนาะตัวนี้เนาะ งัวเนื้ออยู่ทั้งพี่พี่น้องหลาย โอ้ย มันก่อนมันก่อน พวกแม่นี่ตายแล้วเนาะนี่ ตัวนั้นละงามอยู่เว้ยตัวนั้น เจ้าของไปใส่เนาะ เจ้าของส่วนมากสิบ่อยู่ เอา สีลายตัวใดวะตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้น่าจะเป็นงัวม่านตัวนี้เบิ่งลักษณะแล้ว โอ้ไปแล้วไปตัวนี้เว้ยเรียบร้อย ปิดการขายตัวนี้
จังหวัดครับ
ตัวนี้งัวพอบ่ มันม่านบ่
บ่บ่บ่
ขายอะไรบ้างไหนตัวนี้ เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ก่อนไว้ทีนี้ เพิ่นมากเจ้าของบ่อยู่พี่น้องมัดไว้แล้วครับ ออกไป ธุระเพิ่น โอ้ลายดีพี่น้องครับนี่เด้อ นี่ก็แม่นที่ก็งามอยู่ครับ เอาประมาณนี้ครับราคาผมบ่ เจ้าของบ่อยู่ครับก็บ่ได้ถามให้
เนี่ยเจ้าของ
เอ้าเจออีกแล้วพี่
เออ
คู่นี้เท่าไหร่พี่
ฮะ
เท่าไหร่คู่นี้
คู่นี้สี่หมื่นเจ็ดพันห้อง
สี่หมื่นเจ็ดพันห้องไว้นอ
แม่น
ใช้ ตัวนี้เท่าไหร่มักกระดงนี่
ตัวนี้ กันแยกกันตัวนี้ว่าเศร้าเจ็ด
ซาเจ็ดนอ ที่เหลือก็สองสองหมื่นนอเดี๋ยวเด้อ
ตัวนั้นก็กันแยกกันตัวนั้นห้องสองหมื่นสอง
เอาเบิ่งแข้งขาพี่น้องครับ เครื่องดำบ่ไอ้
เครื่องดำครับ
เครื่องดำเด้อผมบ่ทันได้ไปถ่ายเครื่องอะไรเด้อพี่น้อง <laughs> ฮู้แต่ว่าเครื่องดำเจ้าของเพิ่นบอกเครื่องดำก็ได้ งัวเนื้อหลายเนาะมื้อนี้อ้ายเนาะ
หัวหลาย
โอ้ยงัวหลายแห่งพี่น้องมื้อนี้ผมว่ามีเป็น สองพัน กว่าเพิ่นเลยเฉพาะ
หัวหลายครับ
ผมว่าท่านเขาในสนามพี่น้องดูหัวสนามก่อน สี่หมื่นเจ็ดพัน อ้ายเนาะต้นนั้น สองหมื่น ต้นนี้ สองหมื่นเจ็ดพัน
แม่น
เอาสูงประมาณเมตรเกือบสี่สิบเลยนะอยู่นี่เนาะสามสิบไปปลายหน่อยเนาะ อายุเราคือสิบ่ตั้งหลายเนาะแม่นบ่
ครับอันนี้ลูก ลูกบัก เค เอส สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
แม่นี่ไว้เกิด
โอ้ใบเกิดก็มีใส่เบิ้งเบิ้ง อ่าครับเห็นไรครับ สามหนึ่งเด้อพี่น้องครับ มาไปได้กับพ่อเราหัวสนามนี่แหละใส่เลขให้ผมไอ้ โทรศัพท์
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สี่เจ็ดสี่ศูนย์
สี่เจ็ดสี่ศูนย์
เจ็ดแปดสอง
เจ็ดแปดสอง สองหมื่นกับสองหมื่นเจ็ด ตัวนี้สี่หมื่นเจ็ดครับแข้งขาแล้วครับ หางหางลามดินเนาะเครื่องดำได้เนาะ
ครับเครื่องดำ
อ่า สี่ละ งามเด้อพี่น้องครับส่วนงัวงามผมจิทายประมาณนี้พี่น้อง ส่วนงัวเนื้อหูราคามาแล้วหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่นี่ขายได้ครับ
กินเรียบแล้ว
เออตุ๊กตุ๊กตุ๊กผู
กิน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 
ตัวนี้สูงเมตรสามกับสี่สิบเนาะ
กินสั้นทีเอ้ย
สั้นจริงๆเลยแข้งขาตรงเลยแหละครับ หาง เครื่องอมไหมเนาะเครื่องอมเนาะเครื่องอมเนาะเครื่องพาเนาะ
ครับครับ
เครื่องพา เอาสาวหน่อยๆในในในเขายื่นทายมาเลยเขาเอาเอาเท่าไหร่ตัวนี้เอาเท่าไหร่ ห้องไว้เท่าไหร่ไอ้ สองหมื่นหนึ่งพันโอ้ยพี่น้องมาหาเอาตัวนี้เด้อพี่น้อง ซื้อตัวนี้กูซื้อตัวนี้เสียเสียใจเลยพี่น้องครับมันถือแข้งตัวนี้เนาะ
แม่เป็นมาท้ายตัวไหน
เออยังไปอีกหน่อยหนึ่งอยู่แถวๆนี่แหละเอาจุ่มนี่
ยังไปตลอด
สองหมื่นหนึ่งพัน
ครับตัวร่องได้
ตัวรองได้วัวจากสุวรรณภูมิ เอา คันท้ายผมท้ายไว้ได้พี่น้องเด้อมันเดี๋ยวมาจิตลงลงช่องมาได้นะเรียบเรา
เรียบดีครับ
เรียบดีครับผมยืนตรงปิ้งเลยเนาะ มีจักตัวมาเนี่ยไอ้ตัวเดียวสามตัวอยู่ไทยอีกมามา ไปเงา ไปคลิปหนึ่งพอดีพี่น้อง ตัวนี้เท่าไหร่เอ้ยแม่นี่
แม่นี่บอกแม่นี่เศร้าสี่จ้ะ
สองหมื่นสี่ อ๋อตัวนี้มันสีแดงเนาะมันเลยแพงกว่าตัวนั้นเนาะ แล้วแม่นี่ล่ะ
แม่นี่บอกแม่นี่อะไรหมื่นแปด
หมื่นแปด สาวน้อยๆพี่น้องประมาณปีกว่าๆงวดนี่อายุประมาณปืนปีปีกว่า โทรหาเราเด้อพี่น้องอย่าโทรหาแต่ของช่องไหน <laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกก่อน ส่วนส่วนง้วเนื้อเนี่ยผมไปทายให้เลยพี่น้องประมาณหมื่นสองหมื่นสามนะครับ ตัวนี้ส่วนง้วเลี้ยงสาวน้อย
หน้าตาดีค่ะ
ๆหน้าตาดี
ครับสำหรับลูกค้าที่ขายงัวให้ในห้างทั้งอุบลนะครับที่มาประกาศเมื่อจะเข้าเนี่ย งัวราคาสามหมื่นนะครับ
เอามาโทรมาเลยมา
เพิ่นบอกว่าให้
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ห้าเก้าหก
ห้าเก้าหก
เก้าสองแปดห้า
เก้าสองแปดห้าสุวรรณภูมิเนาะ
ถ้าว่าไปนะตอนนี้เพิ่นจะเมื่อวัน
ตัวนี้สองหมื่นหนึ่งพันทวนราคาใหม่สองหมื่นหนึ่งพัน ตัวนี้เท่าไหร่เกาะสอง สองสี่ตัวนั้นหมื่นหมื่นแปดเนาะ สามตัวพี่น้องครับจากสุวรรณภูมิ เอาเบิ่งเราพี่น้องเด้อเบิ่งเราเบิ่งเอาแข้งขา เออ มานี่แหละ โซนงัวเลี้ยงงัวงามก็หลายอยู่พี่น้องครับมาหาเอา เอา ต้นไฟพี่น้องครับคู่นี้เนาะ คันพ่อก็ท่ายให้ อ่า หัวโลนธรรมชาติเนาะโอ้ตัวนี้มาทางนี้ดูดเขาที่ตัวนี้
เห็ดเขาจ้ะ
โอ้เห็ดเขางัวบ่ถึงปี บ่ถึงปีเปิดคู่นี้เท่าไหร่ครับ
อัน
ห้องไว้
ตัวนี้หมื่นแปดจ้ะ
หูดำๆนี่บ่ติดโบสตัวนี้หมื่นแปดตัวนั้นล่ะใส่ๆอันนั้น สองหมื่น เอาตัวนั้นคือแพงกว่ามัน
ตัวนี้หนังดี
โอ้เนื้อหนังเพิ่นมาเต็มๆเลยเนาะแข้งขาเรากับเบิ่งเล็บเลยเด้อ เครื่องดำบ่
แดงจ้ะ
เครื่องดำเนาะ เออเครื่องดำเด้อพี่น้องครับ เอาราคากับ อ่าไปเบิ่งไปเบิ่งคลิปแล้วก็ทวนเอาพี่น้องโทรหาเจ้าของ งัวพุ่นดอกพี่น้อง สูงเมตรประมาณเมตรสามสิบได้ที่เนาะ เมตรสามสิบกว่าๆหน้าตา
เนื้อหนังดีจ้ะ
เนื้อหนังดีครับย่นๆเลยล่ะ บรรยากาศมื้อนี้ก็คึกคักเป็นพิเศษพี่น้องครับ แต่ว่าราคาก็ยังถืออยู่เก่าครับงัว ไอ้งัวเนื้อเด้อพี่น้องส่วนงัวงัวเลี้ยงงัวงามนี่ก็ยังพอพอไปได้อยู่หมื่นกว่าบาทหมื่นหมื่นบ่เกินสองหมื่นเนี่ยสองหมื่นรอดลงมาได้หมดทุกตัวได้อยู่ เอาใส่เบอร์ให้มาเทื่อนึง
เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
เก้าหนึ่งเจ็ด
เก้าหนึ่งเจ็ด
สองหนึ่งหกเก้า
สองหนึ่งหกเก้า
ส่งฟรีให้จ้า
ส่งฟรีให้เด้อพี่น้องเอาเบิ่งตัวนี้ก่อน เอาเบิ่งเบิ่งครับถือแดดในงาม ราคาหลอดสองหมื่นมัดทุกตัวเลยพี่น้องครับ ส่วนทิศทั้งผุนสิเป็นง่วงง่อเนื้อ สามปีง่อฝั่งผุนครับง่วงงามอยู่ฝั่งปีอีกจุดหนึ่ง เออขันมากกับมาเอาอยู่ หน้าของน้ำตลาดเชียงวางนี่พี่น้องครับ โทรหาเจ้าของงัวเด้อพี่น้องเด้อหันมาปล่อยไว้นั่นได้ยังไง
ต่อได้ต่อรองได้จ้า
ตอนเอาเด้อพี่น้องนะครับราคานี้